เพื่อนเพื่อนมัน
ไปน้ำกับจังหวัด
อืม
เอาแม่พวกกูสิดังหม้องใดวะ
กินข้าวป้ากินข้าวป้าโอ้ เอาอียิโนโมโตะออกกัน
กูว่าใส่บักเขือเทศที่หลายเลยมันจะแซ่บมันตำบักหุ่งเด้ออย่าแพงบักเขือเทศเด้อมันสิแซ่บเป็นตากิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอปเรนะคะ สูตรสองเซียนนะคะท่านผู้ชมค่ะเอามาเป็นแนวทางเนาะอ่ะ ห้านะคะ และเจ็ด ที่เพิ่นให้มานะคะ เลขชุดนะคะ ชุดสองตัวมีห้าสี่ห้าห้าห้าแปดนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ สูตรสองเซียนนะคะอ่า แนวทางนะคะ ทุกครั้งที่เข้ามาชมสูตรก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะคะในการรับชมนะคะ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมดทั้งปวง ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเรานะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ย้ำตัวเลขนะคะ เอ่อเซียนกลางโดนท่าให้มามีศูนย์มีเจ็ดมีหกมีห้ามีแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ สูตรคุณหลานมีสี่มีห้าห้าชนนะคะแล้วก็มีแปดนะคะที่ผ่านมาเข้าเก้านะคะหลักเก้านะจ๊ะ สูตรชุดสี่ตัวนะคะ เพื่อนก็คิดว่าเน้นๆให้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ใครชอบก็ตามนะจ๊ะสองท่านสองเซียนเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะอ่าใครชอบเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดห้าเอาคือบเรียงเจ็ดแปดนะคะห้าสี่ห้าห้าห้าแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ใครชอบเบิ้ลก็ตามนะคะ แอดชอบอยู่นะคะงวดนี้เนาะ อ่ะเพิ่นให้มาสี่ตัวถ้าใครชอบเบิ้ลก็สี่สี่ห้าห้าแปดแปดแบบนั้นก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่ะ ก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองใส่กันหลายๆเซียนนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ขึ้นอยู่กับปุ่นกับดวงเขาคือเก่าแหละนะคะท่านผู้ชมขาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองท่านนี้ด้วยนะคะแนวทางเนาะ ก็รอสูตรคุณยายนะคะใครชอบสูตรคุณยายก็รอติดตามนะคะสูตรคุณยายถ้าหลุดก็ไม่เกินงวดสองงวดก็เข้านะคะสรุปเข้านะคะท่านผู้ชมคะเก้าชุดเด่นนะของคุณยายเก้าชุดเด่นนะคะก็ ชมสองสองท่านนี้ สองสูตรสองท่านนี้ก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองกับคุณยายด้วยก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะอ่ะว่ามีตัวไหนที่ ชนกันไหมเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐรัฐบาลลาวนะจ๊ะท่านผู้ชมคะ อ่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ